หัตถกรรมทอผ้าพื้นบ้านเป็นงานฝีมือที่เชื่อมโยงถึงศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีการดำรงชีวิตของคนพื้นบ้านในแต่ละยุคสมัยตามกาลเวลาและการหล่อหลอมให้เหมาะสมกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของสังคมจนเป็นเอกลักษณ์ตามลักษณะของพื้นบ้านตนจึงทำให้งานศิลปะหัตถกรรมการทอผ้าพื้นบ้านเป็นสิ่งบอกเล่าความเป็นมาของเชื้อชาติชุมชนนั้นได้เป็นอย่างดีสำหรับจังหวัดลำพูนคนลำพูนทอผ้าใช้เองมาตั้งแต่อดีตอันยาวนานการทอผ้าก็มีใช้กันอยู่แต่เดิมแต่เป็นการทอผ้าในผ้าฝ้ายเป็นลวดลายไม่วิจิตรนัก กระทั่งพระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้นำความรู้ที่เรียนรู้มาจากราชสำนักศูนย์กลางขณะประทับณวังหลวงในกรุงเทพมาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์ลวดลายและได้ฝึกหัดคนในคุ้มเชียงใหม่ให้ทอผ้ายกโดยเพิ่มลวดลายลงในผืนผ้าไหมให้พิเศษขึ้นคือเพิ่มด้ายเส้นพุ่งพิเศษเป็นดิ้นเงินดิ้นทองเทคนิคการทอนี้เรียกว่ายกดอกเพื่อนำไปถวายเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ในภาคกลางและทรงใช้ส่วนพระองค์ เนื่องด้วยทรงเป็นพระญาติกับเจ้าเมืองลำพูนจึงทรงถ่ายทอดความรู้เรื่องการทอผ้ายกที่มีลวดลายสวยงามแปลกตาและวิจิตรบรรจงให้แก่เจ้าหญิงส่วนบุญพระราชชายาของเจ้าจักรคำขจรศักดิ์เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์สุดท้ายและเจ้าหญิงลำเจียกพระธิดาเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ทั้งสองพระองค์จึงได้นำความรู้การทอผ้ายกมาฝึกคนในคุ้มหลวงลำพูนและชาวบ้านได้เรียนรู้การทอผ้ายกจากคนในคุ้มจนมีความชำนาญและมีการเผยแพร่ทั่วไปในชุมชนต่างๆในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผ้ายกเป็นที่นิยมในราชสำนักและแวดวงสังคมชั้นสูงเนื่องจากการคมนาคมสะดวกทั้งทางรถไฟและทางรถยนต์จากกรุงเทพสู่เชียงใหม่และลำพูน ภาคเหนือจึงกลายเป็นแหล่งผ้าไหมที่ลือชื่อและตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ผ้ายกที่ทอด้วยฝีมือประณีตจากลำพูนเป็นที่ต้องการทั่วไปไม่เฉพาะแต่ในราชสำนักคนลำพูนที่มองการไกลได้เริ่มสร้างโรงทอผ้ายกด้วยกี่พื้นบ้านและผลิตผ้ายกออกจำหน่ายเนื่องจากเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากจนเป็นหัตถกรรมที่ขึ้นชื่อซึ่งล้วนเป็นการถ่ายทอดลวดลายและวิธีการทอมาแต่รุ่นบรรพบุรุษ หลายหน่วยงานในจังหวัดลำพูน เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูน สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน รวมถึงสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ได้ช่วยกันผลักดันให้ผ้าไหมยกดอกลำพูน ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้ว โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตร และอาหารแห่งชาติ ได้ขยายผลต่อยอดการส่งเสริมการผลิตสินค้าดังกล่าว โดยพัฒนาระบบตรวจสอบสินค้าผ้าไหมไทย ภายใต้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งถือเป็นกลไกที่จะช่วยปกป้อง คุ้มครองผู้ผลิต และเสริมจุดขายให้กับสินค้าผ้าไหมยกดอกลำพูนได้ โดยที่ผ่านมาผ้าไหมยกดอกลำพูน ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติระดับประเทศ ได้แก่ รางวัลชมเชยระดับประเทศ ชุมชนแห่งการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และรางวัลชมเชย สิบ สุดยอดผลิตภัณฑ์เด่น ระดับประเทศอีกด้วย